Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't
สวัสดีทุกคนนะครับผมก็อยู่กับผม Never Nun นะครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในฟาร์ม Never Nun นะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องวัววัวนะครับน้อนวัวน้อนวัว น้อนวัวกินหญ้าอยู่นะทุกคนตอนนี้ก็นมเต็มไปหมดเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องรีดนมยังไงไม่ให้นมบูดนะครับแล้วก็วิธีดูนะครับว่าวัวพร้อมรีดนมเมื่อไหร่นะทุกคนแล้วก็ควรจะเริ่มทำฟาร์มวัวตอนไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาหัวข้อแรกคือควรจะเริ่มทำฟาร์มวัวตอนไหนก่อนดีกว่านะครับฟาร์มวัวที่ผมแนะนำเลยก็คือเราควรจะมีโรงงานแล้วก็ฟาร์มโกโก้ก่อนนะครับถึงจะเริ่มขยายเป็นกิจการฟาร์มวัวนะครับเพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นทำฟาร์มวัวตอนแรกเลยนะมันใช้ต้นทุนก็เยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันขายได้ทีละแค่ขวดละแค่400เองนะครับคือว่ามันก็ได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าผมว่าระยะเวลามันใช้นานไปหน่อยนะครับในการได้กำไรคืนก็ผมก็เลยเอามาทำเป็นอันสุดท้ายนะวัวเรากำไรจากไข่ก่อนนะครับช่วงแรกนะครับที่แนะนำเลยถ้าจะลงทุนเยอะๆไข่มันก็ผลิตเร็วกว่าวัวนะครับแล้วก็ขนได้ขึ้นรถได้ง่ายกว่านะครับประมาณนี้ทุกคนฝนตกด้วยวัวเปียกแล้ววัวได้เล่นน้ำแล้วอากาศมันร้อนด้วยช่วงนี้ ก็ดีเลยตอนนี้เรายังไม่ปลูกอะไรนะก็โล่นๆเดี๋ยวนะทุกคนก็อย่างที่บอกนะครับว่าช่วงแรกนะครับควรขยายฟาร์มไก่ให้ได้เยอะๆก่อนนะคือเราอย่าเพิ่งไปสร้างวัวเลยนะเพราะว่าต้นทุนมันใช้เยอะนะครับแล้วก็นมมันขายได้น้อยอ่ะขายได้แค่ น่าจะขวดละ400หรือ300นี่แหละผมไม่แน่ใจแล้วไม่ได้ขายนานเพราะว่าผมเอาไปทำนมช็อกโกแลตมันคุ้มกว่านะทุกคนก็วิธีการรีดนมนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ารีดนมยังไงไม่ให้เป็นนมบูดนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกไอ้พวกนี้ไปหมดเลย5ตัวนะครับแล้วก็กดไปเลยผมได้นมคือไม่บูดแล้วนะสำหรับผู้เล่นใหม่บางคนก็ไม่ได้สังเกตนะว่าเอ้ยทำไมวันนี้รีดบูดบ้างไม่บูดบ้างได้ของดีบ้างนะครับบูดแบบเนี้ยบูดเลยนะฮะคือแบบเอามาก็ขายได้แค่50 บาทคือแย่มากนมเสียความผิดพลาดของผมนะครับความผิดพลาดก็คือการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ของผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมนะครับ เป็นแนวทางนะถ้าขึ้นแบบนี้อันนี้คือเวลามันไม่พร้อมโอเคปล่อยไปก่อนถ้าขึ้นแบบว่าหิวข้าวเราควรจะปล่อยเขาไปนะ ก็กดสีเขียวปล่อยเขาไปก่อนถ้ามันหิวข้าวเพราะว่า มันไม่พร้อมนะครับมันหิวอยู่แล้วก็มันอาจจะเครียดนะครับร่างกายมันเครียดก็เลยแบบไม่ควรจะมารีดนมตอนนี้นะครับตอนนี้ก็พร้อมไอตัวนี้พร้อมนะครับไม่หิวข้าวนะครับ โอเคพอเรารีดมาแล้วก็ได้มา1ขวดนะก็ปล่อยเขาไปรีแลกซ์นะครับ เรียบร้อยก็ไม่เป็นไรละเขาก็จะไปกินข้าวอะไรเงี้ยไอตัวนี้ก็ไม่หิวข้าวเราก็รีดได้โอเคพอรีดเสร็จแล้วเราก็กดปล่อยเขาออกมาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาเขาไว้ข้างในนะครับเดี๋ยวหิวข้าวตายเลยนะเขาออกมากินข้าวไม่ได้นะเนี่ยถ้าหิวข้าวแบบนี้นะครับถ้าหิวข้าวแบบนี้เราไม่ควรเอามารีดนะครับจะได้นมเสียนะนมบูดนะฮะจะได้นมบูด โอเค ก็เป็นวิธีการรีดที่แบบว่าไม่ให้นมบูดนะครับทุกคน คือเต็มไปหมดแล้วจะเอาไปทำนมช็อกโกแลตอันเนี้ย เอาไปขายได้แบบกำไรแบบเน้นๆเลย ก็ประมาณนี้การรีดนมไม่ให้บูดนะ คือผมรีดบูดแค่อันเดียวเองนะครับ ประสบการณ์ของผมเนี่ย ใครที่เล่นใหม่ก็จะอาจจะสงสัยก็ไขข้อสงสัยไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนดูเวลานะครับ เราจะได้แบบมารีดได้รัวๆเลย คือเราดูเวลาไว้ว่าวัวพร้อมตอนไหนนะครับรูปวัวตรงเนี้ยนะครับเป็นโซนแบบสัตว์เลี้ยงไงกดเข้าไปเลย โซนสัตว์เลี้ยงนะว่าสัตว์เลี้ยงมีแบบ healthy อะไรเงี้ยพลังชีวิตวัวหิวข้าวหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้อ่ะก็เราจะไปวัวนะครับ อันนี้มันไก่เราไปวัวอ่ะจะเป็นตัวนี้แล้วกันเราก็กด more นะครับ more info นะครับ ก็คือแบบดูมากขึ้นอะไรเงี้ยดูรายละเอียด ของวัวนะครับ อ่ะปุ๊บนี่นะครับมันจะมีบอกนะครับว่าวัวเราพร้อมรีดนมอีกเมื่อไหร่นะครับนี่นะครับ Second Unit Milk นะครับ Able นะครับสามารถรีดนมได้กี่วิอะไรเงี้ยก็200นะครับ200วินะครับอ่ะเราก็สามารถเช็คได้ว่าตัวไหนเลยที่เรายังไม่ได้รีดนะครับเนี่ยไอตัวนี้ยังไม่ได้รีดใช่ไหมวิธีดูว่าวัวจะพร้อมรีดนมเมื่อไหร่ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนมาบอกเทคนิคการเลี้ยงวัวประมาณนี้นะทุกคนก็มีประมาณนี้แหละการเลี้ยงวัวนะ ก็อย่าปล่อยให้อาหารหมดด้วยนะ ก็เหมือนไก่นะครับถาดก็ถาดอาหารถ้ามีก็ใช้อันใหญ่นะ วัวนี่ใช้อันใหญ่เท่านั้นนะทุกคน โอเค เจอกันใหม่ทุกคน
Nope.
ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะ บ๊ายบาย